เมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2563 สำนักข่าวรอยเตอร์ และเดลิเมล รายงานโฆษกนายกรัฐมนตรีแคนาดา แถลงเมื่อคืนวันที่ 12 มีนาคม ตามเวลาท้องถิ่น ระบุว่านางโซฟี เกรกอรี ทรูโด ภริยานายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโด แห่งแคนาดา ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด-19 โดยขณะนี้นางโซฟี ทรูโด วัย 44 ปี อยู่ระหว่างการกักกันตนเอง หลังจากเริ่มมีอาการป่วย คล้ายไข้หวัด และมีไข้ต่ำๆ ตั้งแต่คืนวันพุธที่ 11 มีนาคม นับตั้งแต่กลับจากการไปเยือนสหราชอาณาจักร และได้ไปร่วมงานการกุศล V-Day UK Charity และชมคอนเสิร์ตในกรุงลอนดอน เมื่อวันอังคารที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีทรูโด จะกักกันตนเอง เพื่อเฝ้าดูอาการเป็นเวลา 14 วัน ว่าติดเชื้อโควิด-19 หรือไม่ โดยโฆษกนายกรัฐมนตรีแคนาดา แถลงด้วยว่า ขณะนี้นายกรัฐมนตรีทรูโด ยังคงสุขภาพดี ไม่มีอาการป่วยแต่อย่างใด สำหรับนางโซฟี เกรกอรี ทรูโด หรือที่รู้จักกันในนาม โซฟี เกรกอรี เป็นภรรยาของจัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดา เธอเป็นอดีตพิธีกรทางโทรทัศน์ และมีส่วนร่วมในงานด้านการกุศล รวมถึงการพูดในที่สาธารณะ โดยเน้นประเด็นด้านปัญหาสตรี สำหรับโซฟี ทรูโด ได้พบกับจัสติน ทรูโด ซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของปีแยร์ ทรูโดเป็นครั้งแรก เมื่อทั้งคู่เป็นเด็กที่เติบโตในมอนทรีออล โดยเกรกอรีเป็นเพื่อนร่วมชั้นและเพื่อนวัยเด็กของมิเชล ผู้เป็นบุตรชายคนสุดท้องของปีแยร์ ทรูโด สำหรับนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโด และภริยา มีบุตรและธิดารวมกัน 3 คน คือ ซาเวีย เอลล่าเกรซ และฮาดรีน นายจัสติน ทรูโด ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแคนาดาที่อายุน้อยที่สุด เป็นอันดับ 2 รองจากโจคลาร์ก และเป็นบุตรคนโตของอดีตนายกรัฐมนตรี ปีแอร์ ทรูโด เป็นบุตรคนแรกของอดีตนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่ง